สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็อาจจะละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับ นั่นคือเรื่องของการทำลายสัญลักษณ์ทางศาสนา โดยเฉพาะในมุมของศาสนาอิสลามเลย ตั้งแต่เรื่องในอดีตไปจนถึงสิ่งที่เราเห็นกันในปัจจุบัน เราใช้บทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งเป็นแกนหลักนะครับ ชื่อว่าจากรูปเคารพสู่คัมภีร์ การทำลายสัญลักษณ์ทางศาสนา คือมันจะพาเราไปดูเลยว่า เอ๊ะ อดีตเนี่ยเรื่องการทำลายรูปเคารพมันเป็นยังไง แล้วก็มาถึงยุคนี้ที่มีการเผาคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งจุดที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะดูย้อนแย้งที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็คือว่า กลุ่มคนที่ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เนี่ยบางส่วนเคยเป็นผู้ทำลายสัญลักษณ์มาก่อน กลับต้องมาเจอกับความเจ็บปวด
อือหือ
เมื่อสัญลักษณ์ที่ ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของตัวเองถูกทำลายซะเอง ซึ่งตรงเนี้ยก็น่าจะมีบทเรียนอะไรบางอย่างซ่อนอยู่
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ
จะทำความเข้าใจว่าทำไมเรื่องพวกนี้มันถึงเกิดขึ้น แรงจูงใจมันคืออะไร แล้วมันส่งผลต่อความรู้สึกคนยังไงบ้าง ทั้งการกระทำในอดีตของมุสลิมบางกลุ่มนะครับ แล้วก็ปฏิกิริยาที่เราเห็นต่อการเผาอัลกุรอานในยุคนี้ ก็น่าจะเป็นการสำรวจมิติที่สำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างศาสนาเลยทีเดียวครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อให้เห็นภาพรวมๆก่อนนะ เราคงต้องย้อนไปดูประวัติศาสตร์กันนิดหนึ่ง บทวิเคราะห์ที่เราดูเนี่ยเขาพูดถึงช่วงเวลาสำคัญเลย คือยุคที่ อิทธิพลของอิสลามแผ่ขยายออกไป
ค่ะ ช่วงศตวรรษที่ 7 ถึง 13 ประมาณนั้นนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันก็มีบันทึกมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์หลายอย่าง ที่บอกว่าในช่วงนั้นน่ะมีมุสลิมบางกลุ่ม บางกองทัพ เขาได้เข้าไปทำลายสัญลักษณ์ทางศาสนาของความเชื่ออื่น ๆ ที่เจอในดินแดนที่เข้าไป
อือหือ
มีตัวอย่างที่ค่อนข้างชัด ๆ ในบทวิเคราะห์เลยนะครับ เช่น เขาพูดถึงพระพุทธรูปบามิยานที่อัฟกานิสถาน
อ๋อค่ะ ที่ดัง ๆ เลย
ครับ ถึงแม้ว่าครั้งสุดท้ายที่คนจำได้คือตอนที่ตาลิบันทำลายปี 2001 ใช่ไหมครับ แต่แนวคิดเรื่องการไม่ยอมรับรูปเคารพแถวนั้นมันก็มีมานานกว่านั้น
ค่ะ
หรืออย่างในอินเดียก็มีบันทึกเรื่องการทำลายวัดทำลายเทวรูปฮินดูหลายแห่งเลย ตอนที่กองทัพมุสลิมบางกลุ่มเข้าไป
ค่ะ
กรณีมัสยิดบาบรีที่ทับวัดพระรามเดิมอันนั้นก็เป็นประเด็นใหญ่โตมานาน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องโบสถ์คริสต์บางแห่งในตะวันออกกลาง หรือยุโรปตะวันออกที่ถูกทำลายหรือเปลี่ยนไปเป็นมัสยิด
อย่างฮาเกียโซเฟียที่อิสตันบูลอันนั้นชัดเจนมาก เดิมเป็นมหาวิหารมาก่อน
ค่ะผม
ครับ ประเด็นที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือ การพยายามทำความเข้าใจเหตุผลนะคะว่าทำไมถึงทำแบบนั้น ซึ่งบทวิเคราะห์ก็ชี้ไปที่หลักการสำคัญอันหนึ่งในศาสนาอิสลามเลย นั่นคือเรื่องการทำลายรูปเคารพ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า iconoclasm
ใช่ค่ะ ซึ่งแนวคิดนี้จริง ๆ ก็มีในศาสนาอื่น หรือบริบทอื่นเหมือนกันนะคะ แต่ในอิสลามเนี่ยมันจะมีความหมายเฉพาะที่เข้มข้นมากขึ้น คือการต่อต้านการบูชารูปปั้นหรือสิ่งอื่นใดก็ตามที่ไม่ใช่อัลเลาะห์พระเจ้าองค์เดียว เพราะเขาเชื่อว่าการทำแบบนั้นเป็นการตั้งภาคีหรือชิริกนะคะ
คำว่าชีริกนี่มันสำคัญยังไงครับในทางเทววิทยาอิสลาม
โอ้โห สำคัญมากถึงมากที่สุดเลยค่ะ ชิริกเนี่ยในอิสลามถือเป็นบาปที่ร้ายแรงที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรเทียบได้เลย มันคือการปฏิเสธแก่นเลยค่ะ คือความเป็นเอกะของพระเจ้าหรือเตาฮิดซึ่งเป็นหัวใจของศาสนาอิสลาม เพราะฉะนั้นในมุมของมุสลิมบางกลุ่มที่เขาตีความหลักการนี้แบบเคร่งครัดมากๆ หรืออาจจะสุดโต่งไปเลยในบางยุคบางสมัย การทำลายรูปเคารพที่เขาเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ของการตั้งภาคีเนี่ย ก็เลยถูกมองว่าเป็นการกระทำเพื่อปกป้องความบริสุทธิ์ของศรัทธา เหมือนเป็นการขจัดสิ่งที่จะนำคนไปสู่บาปที่ร้ายแรงที่สุดนะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ หมายความว่า หลักการนี้ก็ถูกตีความแล้วก็ปฏิบัติโดยมุสลิม แค่บางกลุ่มในบางช่วงเวลา ไม่ใช่ว่ามุสลิมทุกคนจะเห็นด้วยหรือทำเหมือนกันหมดถูกไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก ต้องย้ำเลยว่ามันไม่ใช่แนวปฏิบัติที่เป็นสากล หรือว่าทุกคนยอมรับเหมือนกันหมดตลอดประวัติศาสตร์นะคะ มันมีการตีความที่หลากหลายมาก แล้วก็มีผู้นำมุสลิม หรืออาณาจักรมุสลิมเยอะแยะเลยในประวัติศาสตร์ที่เขาไม่ได้มีนโยบายทำลายศาสนสถาน หรือสัญลักษณ์ของศาสนาอื่นแบบเป็นระบบ แต่ว่าการกระทำของกลุ่มที่เขายึดแนวคิด iconoclasm แบบเข้มข้นเนี่ย มันก็ทิ้งร่องรอยไว้ในประวัติศาสตร์ชัดเจน กลายเป็นรูปแบบหนึ่งที่ถูกบันทึกไว้ ซึ่งมันก็ถูกขับเคลื่อนโดยการตีความศาสนาที่ เฉพาะเจาะจงมากๆของคนบางกลุ่ม แล้วก็มีเรื่องบริบททางอำนาจการเมืองของยุคนั้นๆ เข้ามาเกี่ยวด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้พอเราพูดถึงการต่อต้านรูปเคารพเนี่ย มันก็นำมาสู่ประเด็นที่น่าสนใจมากๆอีกจุดหนึ่งในบทวิเคราะห์ ก็คือเรื่องของคัมภีร์อัลกุรอานเอง คือในเมื่ออิสลามต่อต้านการบูชารูปวัตถุใช่ไหมครับ แล้วทำไมตัวคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งก็เป็นวัตถุนะ เป็นเล่มหนังสือเนี่ย ถึงได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพอย่างสูงสุดเลยล่ะครับ มันเหมือนจะมีความแตกต่างที่น่าสนใจซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ
บทวิเคราะห์เขาอธิบายเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างครับ เห็นว่ามีรายละเอียดเรื่องการปฏิบัติต่อคัมภีร์ด้วย
ค่ะ บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นเลยว่าสำหรับชาวมุสลิมแล้วเนี่ยอัลกุรอานไม่ใช่แค่หนังสือธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เขาเชื่อว่าเป็นพระวจนะของอัลลอฮ์หรือกะลามุลลอฮ์แคลัมอัลลอฮ์ที่ถูกประทานลงมาให้ศาสดามูฮัมหมัด มันคือเนื้อแท้ของสารจากพระเจ้า ที่อยู่ในรูปแบบที่มนุษย์เราอ่านแล้วก็เข้าใจได้ ดังนั้นสถานะของอัลกุรอานนี่คือสูงส่งมากๆค่ะ
แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ ความเชื่อนี้มันแสดงออกมายังไง
อ๋อ ในทางปฏิบัตินะคะ มุสลิมทั่วโลกเลยจะปฏิบัติต่ออัลกุรอานด้วยความเคารพมากๆค่ะ เช่น จะไม่วางอัลกุรอานไว้ที่ต่ำหรือเอาของอื่นไปวางทับคัมภีร์ มักจะเก็บไว้บนชั้นที่สูง สะอาด แล้วก็ก่อนที่จะจับต้องตัวเล่ม โดยเฉพาะตัวอักษรอาหรับข้างในเนี่ย มุสลิมที่เคร่งครัดมากๆ เขาจะต้องชำระล้างร่างกายก่อน หรือที่เรียกว่าทำวุดูนะคะ
อ๋อ การอาบน้ำละหมาด
ประมาณนั้นค่ะ เป็นการแสดงความเคารพทั้งกายทั้งใจ แล้วก็พยายามอย่างยิ่งเลยที่จะไม่ให้คัมภีร์ตกหล่น หรือเอาไปไว้ในที่ที่ไม่เหมาะสม เช่นห้องน้ำอะไรแบบนี้ การปฏิบัติพวกนี้นี่แหละค่ะ ที่มันสะท้อนให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่ผูกอยู่กับตัวคัมภีร์ในฐานะที่เป็นวัตถุ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันไม่ใช่การบูชาตัวเล่มแบบเดียวกับการบูชารูปเคารพ แต่เป็นการให้ความเคารพสูงสุดกับสิ่งที่คัมภีร์นั้นเป็นตัวแทนอยู่ คือพระวจนะของพระเจ้า
ถูกต้องค่ะใช่เลย นี่คือความแตกต่างที่ละเอียดอ่อนมาก ๆ ที่บทวิเคราะห์พยายามชี้ให้เห็น แม้ตัวเล่มอัลกุรอานจะไม่ใช่รูปเคารพ ที่สร้างมาให้กราบไหว้บูชาโดยตรง แต่ในฐานะที่เป็นรูปธรรมหรือ physical manifestation ของพระวจนะอันศักดิ์สิทธิ์ สถานะของคัมภีร์ก็เลยถูกยกระดับขึ้น จากแค่หนังสือธรรมดาให้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลัง แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของศรัทธาในอิสลาม ความเคารพที่เข้มข้นมาก ๆ ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เราเข้าใจได้ว่าทำไมการกระทำอะไรก็ตามที่ถูกมองว่าเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นอัลกุรอานเนี่ย มันถึงสามารถสร้างความเจ็บปวด ความโกรธแค้นแล้วก็ความรู้สึกสะเทือนใจอย่างรุนแรงมาก ๆ ให้กับชาวมุสลิมจำนวนมหาศาลทั่วโลกได้
อือหือ ซึ่งก็นำเรามาสู่สถานการณ์ในปัจจุบัน ที่บทวิเคราะห์เรียกว่าเป็นการพลิกผันหรือสถานการณ์กลับตาลปัตรเลยนะครับ จากที่ในอดีตมีบันทึกว่ามุสลิมบางกลุ่มเคยไปทำลายสัญลักษณ์ศาสนาอื่น ตอนนี้กลายเป็นว่าสัญลักษณ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของอิสลามเอง คือคัมภีร์อัลกุรอานกำลังถูกเอามาเผา หรือทำลายในรูปแบบต่างๆ ในหลายประเทศ
ใช่ค่ะ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปเลย
และผลกระทบที่ตามมาเป็นยังไงบ้างครับ บทวิเคราะห์เขาอธิบายความรู้สึกของผู้คนไว้ยังไงบ้าง
บทวิเคราะห์บรรยายถึงผลกระทบทางอารมณ์ที่รุนแรงมากค่ะ มันไม่ใช่แค่ไม่พอใจธรรมดานะคะ แต่เป็นความรู้สึกเจ็บปวดลึกๆเลย deep anguish เป็นความโกรธแค้น outrage แล้วก็ความรู้สึกว่าศรัทธา แล้วก็ตัวตนของพวกเขาในฐานะมุสลิมเนี่ยกำลังถูกโจมตีโดยตรง
โห
การเผาอัลกุรอานไม่ได้ถูกมองว่าเป็นการเผากระดาษหรือหนังสือเล่มหนึ่ง แต่มันเป็นการกระทำเชิงสัญลักษณ์ที่มุ่งเป้าไปที่แก่นแท้ของความศรัทธาเลย เป็นการดูหมิ่นสิ่งที่เขายึดถือว่าสูงส่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุด มันกระทบไปถึงอัตลักษณ์ identity แล้วก็ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมมุสลิมหรืออุมมะทั่วโลกเลยค่ะ
แค่ลองนึกภาพตามก็รู้สึกได้ถึงความรุนแรงทางความรู้สึกนะครับ เหมือนกับว่าหัวใจของความเชื่อถูกทำร้ายโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นอีกนิด ตามที่บทวิเคราะห์เสนอ การพลิกผันของสถานการณ์นี้ มันก็มีความหมายที่น่าสนใจซ่อนอยู่นะคะ คือมันเป็นสถานการณ์ที่เจ็บปวดมาก ไม่ต้องสงสัยเลย แต่ในขณะเดียวกันบทวิเคราะห์ก็ตั้งข้อสังเกตว่า มันอาจจะเปิดพื้นที่ให้เกิดการทบทวน หรือแม้กระทั่งความเข้าใจในมุมกลับได้เหมือนกัน
หมายความว่ายังไงครับ ที่ว่าเปิดพื้นที่ให้ทบทวนหรือเข้าใจในมุมกลับ
บทวิเคราะห์เสนอว่าประสบการณ์ความเจ็บปวดจากการที่สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองถูกทำลายในปัจจุบันเนี่ยอาจจะทำให้มุสลิมบางส่วนสามารถเข้าใจ หรืออย่างน้อยก็ตระหนักถึงความรู้สึกเจ็บปวดของคนนับถือศาสนาอื่น ๆ ที่สัญลักษณ์ทางศาสนาของเขาเคยถูกทำลายในอดีต ไม่ว่าจะด้วยน้ำมือใคร หรือด้วยเหตุผลทางเทววิทยาอะไรก็ตาม มันเผยให้เห็นถึงความเปราะบางร่วมกันของมนุษย์เรานะคะ เมื่อสิ่งที่ตัวเองเคารพศรัทธามากๆ ถูกย่ำยี
อืม
ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นรูปปั้น เป็นวัด เป็นโบสถ์หรือเป็นคัมภีร์ แนวคิดทางเทววิทยาเรื่องรูปเคารพอาจจะต่างกัน แต่ความผูกพันทางใจความรู้สึกเจ็บปวดเมื่อถูกลบหลู่เนี่ย ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่มนุษย์เรา รู้สึกร่วมกันได้
เป็นมุมมองที่ชวนคิดมากเลยครับ เหมือนกับว่าความเจ็บปวดมันกลายเป็นภาษาสากล ที่ทำให้เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ แม้จะมีความเชื่อต่างกัน
ก็มีความเป็นไปได้ในทางทฤษฎีค่ะ นอกจากนั้นบทวิเคราะห์ยังตั้งข้อสังเกตในเชิงวิพากษ์ด้วยนะคะ ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะสะท้อนย้อนกลับไปให้เห็นถึงการกระทำของมุสลิมบางกลุ่มในอดีต ที่อาจจะแสดงออกถึงการขัดความเคารพต่อสัญลักษณ์ของศาสนาอื่นในช่วงเวลาของการขยายอำนาจ หรือความขัดแย้งทางศาสนาในยุคก่อนๆนะคะ
แล้วบทเรียนที่เราพอจะดึงออกมาจากเรื่องราวทั้งหมดนี้คืออะไรครับ จากการทำลายรูปเคารพในอดีตมาถึงการเผาอัลกุรอานในปัจจุบัน บทวิเคราะห์เขาสรุปว่ายังไง
บทวิเคราะห์ลากเส้นเชื่อมที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาค่ะ ว่าแก่นแท้ของความรู้สึกเจ็บปวด จากการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกทำลายเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันอย่างน่าประหลาดเลย ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นรูปปั้นหิน เป็นวัดที่สร้างมาเป็นร้อยๆปี เป็นโบสถ์ที่สวยงาม หรือเป็นคัมภีร์อัลกุรอานที่เชื่อว่าเป็นวจนะของพระเจ้า การกระทำที่มุ่งทำลายสิ่งเคารพ ซึ่งมันหยั่งรากลึกอยู่ในจิตใจของคนไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ล้วนแต่สร้างบาดแผลสร้างความรวดร้าวที่ลึกซึ้งได้เหมือนๆกัน
แสดงว่าบทเรียนสำคัญอันหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของความเห็นอกเห็นใจ หรือ empathy การพยายามเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น
ใช่ค่ะ บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นศักยภาพตรงนี้เลย การตระหนักถึงความเจ็บปวดร่วมกันแบบนี้ ในทางอุดมคติแล้วนะคะ ก็อาจจะนำไปสู่ความเข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างผู้คนต่างศาสนาได้มากขึ้น แต่ว่าบทวิเคราะห์ก็ไม่ได้มองโลกในแง่ดีอย่างเดียวนะคะ ยังเสนอมุมมองเชิงวิพากษ์ที่ชวนให้คิดต่อด้วย โดยเสนอว่านี่อาจจะเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับประชาคมมุสลิมเอง ที่จะได้ทบทวน แล้วก็ประเมินการกระทำในประวัติศาสตร์ของบางกลุ่มนะคะ ที่เคยแสดงออกถึงการขาดความเคารพต่อสัญลักษณ์ของศาสนาอื่น ๆ แม้ว่าการกระทำเหล่านั้นอาจจะมีคำอธิบายทางเทวิทยา หรือบริบททางประวัติศาสตร์รองรับในยุคสมัยนั้น ๆ แต่พอมองจากมุมของโลกปัจจุบัน ที่เราเน้นความหลากหลายทางวัฒนธรรม ศาสนา สิทธิในการนับถือศาสนาของทุกคน การกระทำแบบนั้นก็อาจจะถูกมองว่าเป็นแนวคิดที่สุดโต่ง แล้วก็เป็นปัญหาต่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้เหมือนกันค่ะ
เป็นการเดินทางที่พาเราไปไกลเหมือนกันนะครับ จากการทำลายรูปเคารพที่อ้างเหตุผลทางเทววิทยาในอดีต มาสู่ความเจ็บปวดเมื่อคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองถูกลบหลู่ในปัจจุบัน บทวิเคราะห์นี้ได้ฉายภาพให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง การพลิกผันที่ทรงพลังจริง ๆ แล้วก็ตอกย้ำว่า ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหน สัญลักษณ์ทางศาสนาก็มีความหมายความสำคัญต่อจิตใจของคนอย่างยิ่งยวดเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ ซึ่งก็ต่อยอดมาจากบทสรุปของบทวิเคราะห์ แต่ขยายวงให้กว้างขึ้นไปอีก คือ ในโลกยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เต็มไปด้วยความเชื่อที่หลากหลายมากๆ สังคมต่างๆ เนี่ยจะสามารถเรียนรู้ที่จะจัดการกับความขัดแย้ง ความไม่พอใจ หรือแม้แต่บาดแผลทางประวัติศาสตร์ ที่มันเกี่ยวกับสัญลักษณ์ทางศาสนาเหล่านี้ได้อย่างไง โดยที่ไม่ต้องหันไปใช้ความรุนแรง หรือการทำลายสิ่งที่คนอื่นเขาเคารพสูงสุด
อืม
ธรรมแห่งการเคารพซึ่งกันและกัน หรือ mutual respect ให้มันเกิดขึ้นจริงได้อย่างไง เพื่อที่จะก้าวข้ามวงจรของความเจ็บปวด ความแค้น ความขัดแย้งที่ดูเหมือนมันจะวนเวียนซ้ำรอยเดิมอยู่เรื่อยๆ นี่คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ
ครับผมเป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากๆครับ